ก็กราบกราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับผม อี แซด เทนซ่า สี่สามห้าเช่นเคย วันนี้ผมจะมาแกล้งคนใน อี พี สองแล้วนะครับ ใครดีใจช่วยบอกผมด้วย อันดับที่อันดับอันดับที่หนึ่ง ตื้อดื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 อเอเบียนตื้อดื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 อเอเบียนตื้อดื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 อเอเบียนตื้อดือดือตายก็นี่คือการวิธีการแกล้งเพื่อนหนึ่งคนนะครับ ไม่รู้อ่ะไม่ได้มองมั้งก็ก็เราจะแกล้งเพื่อนใช่นะนายอยู่ในช่องเราแล้วเออโฟกัสดูดิมันเหลือที่ตั้งเยอะแยะมันเอามันออกไม่ได้อะดูดินี่แล้วเราก็เข้าวงกันนะโฟกัสหนึ่งนะตอนนี้เพื่อนเราจะตายหรือจะอยู่ครับมาดูกันเลยครับแล้วก็เออท่านผู้ชมครับตัวนี้มันก็ใช้ทักษะเหมือนที่ผมใช้แม็กซิมใช้แคลรี่นะยำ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 ผมเปิดตัวไปหรือยังงั้นถ้าผมไม่เปิดตัวก็ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกคนด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเคแซเทนซ่าสี่สามห้าเช่นเคยวันนี้พบกับผมผมจะมาเล่นเอ่อคลิปแกล้งคน อี พี หนึ่งนะโอเคขี้เกียจพูดแล้วโดนหลังแตกหนึ่งอืมเดี๋ยวตอนท้ายเกมเดี๋ยวผมจะผมจะแบบไม่ไม่แกล้งนะท้ายเกมผมจะแบบพายสมจิตวันนี้วันตายของเจ้าแน่จริงก็เข้ามาสิปังแบบเนี้ยครับโฟกัสตื้อดื้อดื้อไม่มีความแตกต่างตื้อดื้อดื้อดื้อโฟกัสเป็นไงน้องสามารถเปลี่ยน ติดเลยก็ติดพี่พี่ พี่นีมบ่นี่ ถ้าติดลิขสิทธิ์ต้องรีบตัดออกเลยนะโฟกัส อ๋อ คิดว่าไปซื้อมะละกอนอกโลก โอ้ติดลิขสิทธิ์แล้วโฟกัสไม่ต้องบอกเลย น้องน้องอุตส่าห์แบ่งเสียเหลือง โอ้ย โฟกัสมาช่วยข้าด้วยข้าน้อยกำลังดาว ดาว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  โฟกัสมาช่วยข้าด้วยข้าน้อยดาว อ่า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  อ่าเฮ้ยน้องจะน้องจะดาวไปบ้านอีกหลัง อืมอืมอืม น้องจะไปบ้านอีกหลังเสือไม่ทัน อาสี่อา อา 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 ไอ้ต้มดีวันนี้ เจ้า ไอ้ดีก็ก็มาดี อ๋อ my god ตายเป็น เพื่อเราจะตายวันนี้ ตายแน่แน่ ใจวง เราจะเล่นแบบยูทูบเบอร์ของตัวจริงเสียงปลอมแล้วนะครับ รู้จักไหมตัวจริงเสียงปลอม ยี่สิบยี่สิบเดือนปะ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 ปอยปรุง ปอยตุ๊ด แตก เลย ก็ เก้า ตื้อดื้อดื้อ อะไรอ่ะ โฟกัสเหลืออีกหนึ่งตัว อ่ะ โอ้เก็บรูปไม่ได้โฟกัส จะทำเป็นหน้าปกคลิปสักหน่อย โฟกัสมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูปมามาแชะกันเร็ว ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอแชะ เดี๋ยวถ่าย เชื้อรัง เชื้อรังกับปู เร็วเกิน หรือพี่โปทะลุ โอ้เราเรา ไม่เจอกันนานนมเล็กมันโซนชี เพื่อน แกล้งเพื่อนสุดคลาสสิก บนบ้านโฟกัสบนบ้านบนหลังคาบนหลังคา อ้า บนบ้านบนบ้านบนบ้าน ก็บนหลังคาบนหลังคาบนหลังคา โอเคไม่ต้องชุบละ นี่เพื่อนเพื่อนสู้สู้เพื่อน หัวแตก หัวแตกอะครับแกล้งเพื่อนของแท้ไม่ได้แกล้งพวกพวกเดียวกันนะ อันนั้นเขาเรียกว่า คราวนี้ผมจะแกล้งพวกเดียวกันนะ ไฟสมทิศวันนี้วันตายของเจ้าแน่จริงก็เข้ามาสิ นี่นะ ระเบิดเวลา ปื้มกระเจียว เจียวเจียน แต่เจียนไม่เจียน เจียนไม่เจียนพี่ ไม่เจียน เตียวเซียนเซียนไม่เซียน เซียนไม่เซียนพี่ พี่ชาย โอ้ยเซียน แบบบอกเอ้ยไอ้บัวอะไรจะเยอะขนาดนี้เอ้ยโฟกัสเมื่อเมื่อกี้อยู่ดีมันก็เดินเองอะ เดินเข้าไปกินหญ้า อู้ อู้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  อู้ อู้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  อู้คุยโดยคนดีกว่าเจ้าคนนี้ นี่แล้วก็กดแบนเพื่อน ชื่อไม่เหมาะสม บักบับ นี่นี่มันชื่อว่าบักบับชื่อมันไม่เหมาะสมจริงๆ เป็นไงทีมเราแพ้เลย ทีมไม่โฟกัสทีมเราแพ้ เต็กมาฮไรขี้เกียจฟัง ไม่เห็นเลย เต็กมาโตอยู่ไหน เจ็บโป เต็กมาโต อืม โฟกัสบนข้างบนข้างบน มีตัวอยู่ข้างบน หนึ่งตัวหนึ่งตัวมีตัวอยู่ข้างบนหนึ่งตัว เอา แต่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  อ่าตก น้องเลี้ยว แต่แต่แต่ แต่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  พี่ชาย หัวแตก เออหกสิบวินาทีกล่องสุ่มกล่องสุ่มจะหมด เอ้ยกล่องสุ่มตัดน้อย ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายวิว